สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BG-Channel นะครับ ก่อนจะเริ่มคอนเทนต์ของวันนี้นะครับ ผมขอแจ้งนิดนึงก่อนก็คือช่วงนี้ครับผมมีแผนจะเปลี่ยนตัวชื่อของช่องนิดนึงนะครับ เพราะว่าชื่อเดิมที่ผมใช้อยู่เป็นชื่อตอนนี้ BG-Channel นะครับ คือผมมีแนวคิดมาจากตัวเพจผมอ่ะมันชื่อว่า บี จี Comic New นะครับ ผมก็เลยเอาคำว่า บี จี มาใช้แล้วก็บวก Channel ไปเลย เพื่อรอให้เป็นช่องของทางเพจนะครับ แล้วก็คอนเทนต์หลักของผมตอนนี้ทำอยู่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรีวิวฟิกเกอร์เป็นหลักนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนชื่อเป็น บี จี Review แทน ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าชื่อ BG-Channel เนี่ยมันมีของเจ้าอื่นใช้ไปแล้วนะครับทำให้เวลาการ search เนี่ยอาจจะไปเจอช่องเขาแทนจะเจอช่องผม ผมก็เลยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนชื่อช่องนิดนึงนะครับ ถ้าอนาคตมีการเข้ามาถึงแล้วพบว่าชื่อช่องเปลี่ยนไปนะครับ เป็น บี จี Review อะไรอย่างเงี้ยก็ถือเป็นช่องเดียวกันนะครับ แค่มีการปรับเปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองครับสำหรับคอนเทนต์ของวันนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวฟิกเกอร์ Nakano Ichika จากแฝดห้านะครับ โดยตัวเนี้ยก็จะเป็นของซีรีส์ POPUP Parade นะครับ ซึ่งจะเป็นงานของทาง Goodsmile ครับ โดยตัว POPUP Parade เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมได้ยินมาว่าคุณภาพค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็ทาง Goodsmile เนี่ยเขาดันมาเยอะด้วย อย่างงาน ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะรู้สึกจะชื่อ Wonder Hobby นะครับ ที่เพิ่งจัดล่าสุดเนี่ยก็มีดันตัวฟิกเกอร์จากลายเนี้ยเพียบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวฟิกเกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นมาฟิกเกอร์ POPUP Parade อิจิกะนะครับแบบประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตัวฐานเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ basic ของ POPUP Parade นะครับ ฐานมันจะมาเป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็สีเนี่ยจะแตกต่างกันตามแต่ละตัวละครนะครับ ว่าเขาอิงจากตัวละครนั้นเป็นสีไหนนะครับ อย่างของอิจิกะเนี่ยในบรรดาห้าสาวนะครับ อิจิกะเนี่ยจะเป็น base สีเหลืองนะครับ ตัวฐานเนี่ยมันก็เลยมาเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับสำหรับตัวฟิกเกอร์ของอิจิกะจาก POPUP Parade นะครับเขาก็จะทำมาในรูปแบบของชุดนักเรียนนะครับ ก็ดูจากตัวงานตอนนี้นะครับฟิกเกอร์เนี่ยผมคิดว่ามันทำงานออกมาได้ค่อนข้าง clean พอสมควรเลยนะครับ คืองานเนี่ยดูเรียบเนียนผิวดีมากเลยนะครับ การปั้นอะไรต่างๆก็ดูสวยเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ดูแบบภาพรวมตอนนี้ผมคิดว่าตัวงานเนี่ยคือค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวงานแบบระยะใกล้ๆดูอีกทีนะครับ ว่า detail เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาดูที่ตัวใบหน้ากันก่อนนะครับสำหรับตัวหน้าเนี่ยผมคิดว่าปั้นออกมาได้สวยเลยนะครับ มีความขี้เล่นของอิจิกะและความร่าเริงอยู่ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวตาเนี่ยคือปั๊มออกมาได้สวยมากนะครับ ที่ตรงหูตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นต้มหูอะไรอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีอยู่ข้างเดียว ในส่วนของตัวหน้าเนี่ยผมคิดว่าปั้นออกมาได้ค่อนข้างโอเคแล้ว จะมีตรงปากที่ถ้าหันบางมุมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเนี่ยถ้าผมหันมาทางนี้นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันก็จะเริ่มแปลกๆหน่อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นมุมที่เราแบบกะมาให้วางอยู่แล้วเนี่ยประมาณนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะในส่วนของตัวผมเนี่ย detail ต่างๆผมคิดว่าปกตินะครับ ก็เป็นแบบอิจิกะทั่วไป ก็คือปั้นออกมาได้โอเคแล้ว นะครับอ่า แต่ว่าการลงสีนะครับข้างบนเนี่ยจะเห็นว่ามีเลอะอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็ข้างบนนี้นะครับจะเห็นว่ามีรอยเป็นรอยขีดอยู่หน่อยนึง ก็เป็นตำหนิอยู่นิดนึงนะครับ การลงสีนอกจากนี้ก็จะมีแบบผมคิดว่าการลงสีผมเนี่ยอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับผมจิกะเนี่ยจริงๆมันน่าจะออกเป็นสีแบบชมพูอ่อนๆหน่อยนะครับ คืออันเนี้ยผมก็ออกชมพูแหละครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าตรงปลายผมมันจะเข้มไปหน่อยนะครับแล้วก็สีชมพูมันจะเข้มไปนิดนึง ทำให้รู้สึกบางทีอ่ะมันดูเหมือนผมอิจิกะเนี่ยมันกลายเป็นสีม่วงไปเลยนะครับ ถัดมาเราจะไปดูที่ตัวอ่าลำตัวกันต่อนะครับที่ลำตัวนะครับก็เป็นแบบชุดนักเรียนนั่นเองนะ ตัวหลักๆมันก็จะมาเป็นสีขาวนะครับซึ่งเป็นสีขาวแบบด้านๆนะครับ แต่ว่าตรงหน้าอกเนี่ยก็คือไฟหน้าคู่นี้ก็คือแบบทั้งห้าพี่น้องเนี่ยคือใหญ่หมดทุกคนนะครับอันนี้ก็คือปั้นได้ตรงแปะเป๊ะเลย แต่ผมคิดว่ามันจะ ลงสีแบบเข้มๆมาหน่อยนะครับตรงอกเนี่ย คือผมไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าตรงอกเนี่ยมันจะลงเข้มกว่าตรงอื่นนะครับ เหมือนจะเน้นมากเลยตรงนี้ ในส่วนของตัวนิ้วมืออะไรพวกนี้นะครับก็เป็นแบบนิ้วมือปั้นทั่วไปนะครับไม่มีตรงเล็บเอาไว้ วาจิกะเนี่ยไม่ได้มีทำสีเล็บอยู่แล้วด้วยนะครับ การลงสีกล้ามเนื้อนี่ผมก็โอเคนะคือลงเป็นสีโทนแบบ ที่มันไม่ดูเป็นพลาสติกเกินไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มือที่ข้างขวานะครับก็จะจับเป็นสมาร์ทโฟนเอาไว้ น่าจะเป็น iPhone นะครับ แล้วก็ตัว กรอบนะครับก็จะเป็นตัวสีเหลืองตามธีมของอิจิกะนั่นเองนะครับ ในส่วนของการปั้นตรงนี้ผมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ปั้นออกมาได้สวยเลย ถัดมาเราก็จะไปดูตรงเสื้อคาร์ดิแกนกับกระโปรงกันนะครับ ตัวเสื้อคาร์ดิแกนเนี่ย detail เอาออกมาได้โอเคเลยนะครับแต่ว่ามันก็อาจยังลงเส้นไม่คมมากนะครับอย่างตรงนี้เห็นไหมที่เป็นตัวผูกเสื้อไว้อะ มันจะยังดูแบบ ไม่คมเท่าไหร่นะครับมันยังแบ่งส่วนไม่ค่อยสนิทดีเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงเสื้อเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนแบ่งระหว่างชิ้นบนกับชิ้นล่างนะครับเห็นรอยต่อค่อนข้างชัดอยู่ กระโปรงข้างหน้านะครับก็ รายละเอียด detail ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคนะครับ ปั้นได้ค่อนข้างเหมือนจริง เสื้อคาร์ดิแกนเองก็มีการลงรายละเอียดนะครับอย่างตรงนี้จะเห็นว่าเป็นขีดๆเนี่ย นะครับผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรดีแต่ว่ามันลง detail ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถัดไปส่วนของที่เป็นตัวกระเป๋านะครับ การลงสีกับความรู้สึกเนี่ยคือลงสีเสร็จแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นกระเป๋าจริงๆนะครับ คือเนี้ยปั้นออกมาได้ค่อนข้างดีเลยแหละ เรียกว่าเก็บงานได้ใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ จุดสุดท้ายก็จะเป็นตรงส่วนขานะครับ จะเห็นว่าเนี่ยผมชอบตรงนี้มากคือมันปั้นขาได้ดีมากนะครับแล้วก็การลงสีเนี่ยคือแบบเนียนมากเลยนะครับ ได้เราจะเลยได้เป็นขาขาวๆงามๆอย่างนี้มาคู่หนึ่งนะครับโอ้ ยังดูครับ การปั้นนี่คือสวยจริงๆตัวนี้นะครับ เนี่ยงานคมและคีนมากด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหดูแล้วปั้นสวยมากเลย นะครับ ในส่วนของรองเท้าก็เป็น detail ดีอยู่นะครับรองเท้านักเรียน รายละเอียดอะไรก็เหมือนกับรองเท้านักเรียนจริงๆนะครับ แต่ว่าตรงเท้าตรงนี้จะเห็นว่ารองเท้าอ่ะผมจะมี อ่าที่เป็นตำหนิอยู่นะครับการลงสีเลอะๆอะไรพวกนี้จะมีอยู่บ้างนะครับ แน่นอนว่าข้างในก็ detail ก็จะมีกระโปรงใต้กระโปรงก็จะมีกกนอยู่ด้วยนะครับ ก็คือเก็บรายละเอียดได้สวยเลย ก็สำหรับตัว figure อิจิกะจาก POPUP Parade นะครับด้วยตัว detail การลงสีความ clean ของงานเนี่ยผมก็คิดว่าทำออกมาได้สมราคาของตัวซีรีส์นี้นะครับตัวซีรีส์นี้เนี่ยราคามันไม่แรงมากราคาที่พันต้นๆดังนั้นเนี่ย detail กับความสูงอะไรโดยรวมประมาณนี้ผมก็ถือว่าใช้ได้เลย มันมันอาจจะเทียบกับพวกที่เป็นของโคโตราคา สี่พัน กว่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมว่างานรวมๆมันดีกว่าพวกที่เป็นพวก prize figure แน่นอน สำหรับของอิจิกะตัวนี้ราคามันยังไม่แรงมากนะครับ เพราะอาจจะรู้สึกว่าอิจิกะเนี่ยคนน่าจะนิยมน้อยที่สุดนะครับทำให้ราคาเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นถ้าเทียบกับมิคุเนี่ยที่คนนิยมมากสุดเนี่ยกับนิโนะราคาสองตัวนี้จะค่อนข้างขึ้นไปมากกว่าโดยเฉพาะมิคุเนี่ยผมรู้สึกว่าคนชอบน่าจะเยอะสุดนะครับราคาเนี่ยจะโดดขึ้นไปเลย พอสมควรนะครับถ้าหาตอนนี้เนี่ย สำหรับรีวิวของอิจิกะวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมานะครับ แล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ